Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama. Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama, a mi cama, a mi cama. Dime si vienes a mi cama, a mi cama, a mi cama, a mi cama.
สวัสดีค่ะ ช่องปลายขายฟอร์ดนะคะปลายเป็นที่ปรึกษาการขายของฟอร์ดพระประแดงนะคะสำหรับวันนี้ที่ลูกค้าเห็นทางด้านนี้นะคะ จะบอกว่ามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ราคาเจ้าตัวเนี้ยปกติราคาจะอยู่ที่ 89,000 บาทนะคะ แต่สำหรับเดือนนี้นะคะ ลูกค้าต้องรีบจองเข้ามามีจำนวนจำกัด ราคาเหลือเพียง 649,000 บาทเท่านั้น ถ้าอยากรู้ว่าโปรโมชั่นนี้ได้อะไรบ้าง สามารถทัก inbox มาหาปลายทางช่องทางไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวปลายจะพาไปรีวิวว่า ราคานี้รถเดิมๆมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ตัวไฟหน้าก็จะเป็นไฟ Multi Reflector นะคะ แล้วก็ตัวกระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าสีเทาดำแบบนี้เลยนะคะ จะมีความแบบ glitter วิงวิงนิดนึง แล้วก็ตัวกระจังหน้าก็จะเป็นเหมือนลงผึ้งแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆ ตัวกันชนหน้าของเขาก็จะเป็นกันชนหน้าเหมือนรูปตัว H นะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้อยู่ทางด้านนี้นะ นี่ ไปชมด้านข้างกันนะคะ ตัวด้านข้างนะคะ ตัวคิ้วล้อของเขาก็จะเป็นคิ้วล้อแบบผิวสัมผัสแบบดำด้านนะคะ แล้วก็ตัวล้อแม็กของเขานะคะ ก็จะเป็นยาง Bridgestone นะคะ ตัวนี้สเปคยางจะอยู่ที่ 255/70 R17 นะคะนี่ แล้วก็ตัวแม็กของเขาก็จะเป็นแม็กสี two-tone แบบนี้เลยนะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกับสีเทาดำเงาเงาแบบนี้เลยนะ ให้แบบแม็กมาสวยแล้วแทบจะไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเลย มาชมด้านข้างกัน ตัวด้านข้างนะคะ ตัวหูกระจกของเขาก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะ แล้วก็ตัวมือเปิดของเขาก็จะเป็นมือเปิดสีดำด้านแบบนี้นะคะ ตัดกับสีดำเงาได้ดีเลยกับตัวรถ ชมห้องโดยสารด้านในนะ ห้องโดยสารด้านในของเขานะคะ ก็จะให้มาเป็นตัวนี้นะคะ จะเป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยนะ แล้วก็ตัวจอของเขาจะเป็นจอขนาด 10.1 นิ้วนะคะ แล้วก็หน้าจอหลังคนขับนะคะ จะอยู่ที่ขนาด 8 นิ้วนะคะ ตัวนี้ตัวพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าอีพาร์นะคะ ผู้หญิงก็ขับได้นะ เพราะว่าตัวพวงมาลัยเบามาก แล้วก็เฉียบคมสุดๆเลย แล้วก็ตัวหน้าจอของเขานะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้เลยนะคะ ตัวนี้สามารถดู GPS ผ่านทางหน้าจอได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวที่ชาร์จแบตนะคะ ก็จะให้ตัว USB กับ Type C มานะคะ จะบอกว่าขับง่ายมากนะตัวเนี้ย แล้วก็นี่มือเปิดอยู่ทางด้านนี้นะคะ ถ้าจะเปิดแคปมือเดียวเบาๆ ไม่แบบไม่หนักเลยเอาดิ เปิดแค่นิ้วเดียวยังได้เลย ตัวด้านหลังนะคะ ที่นั่งของทางด้านหลังสามารถตกแต่งเบาะเพิ่มเติมได้ แต่ว่าถ้าลูกค้าทักมาเดือนนี้นะ มีโปรโมชั่นแถมเบาะให้ด้านหลัง ตรงนี้จะเป็นที่ใส่น้ำนะคะลำโพงก็อยู่ทางด้านนี้ ลำโพงตัวเริ่มต้นอ่ะจะบอกว่าเปิดเพลงเพราะมาก แบบไม่มีกั๊กแล้วก็ตัวฝาถังน้ำมันนะคะ จะอยู่ทางด้านนี้กดแค่ครั้งเดียว นี่ก็เปิดได้แล้ว มาชมด้านข้างกันตรงนี้ ตัวบันไดข้างเขาก็ให้มาด้วยนะคะ ในราคา 649,000 บาท ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะราคานี้ เพราะปกติราคานี้จะไม่ค่อยได้อะไรเลยจริงๆ ส่วนตัวฝาท้ายนะคะ นี่ จะไม่ใช่ฝาท้ายผ่อนแรงนะ แต่สามารถติดโช้คเพิ่มได้นะคะ เห็นไหม ตัวกระบะของเขาก็จะกว้าง สามารถขนของได้เยอะมากสำหรับลูกค้าที่แบบอยู่ในสวน หรือไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่ทำงานในไซต์งานไซต์งานก่อสร้างก็สามารถขนของได้เยอะเลย จะบอกว่าในรุ่นนี้ก็เป็นรถใช้งานที่คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ แล้วก็ตัวกันชนท้ายของเขาก็จะเป็นกันชนท้ายสีดำด้านแบบนี้เลย แข็งแรงมากๆ แล้วก็จะมีไฟส่องให้นะคะป้ายทะเบียนอยู่ทางด้านนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น XLS นะคะ หรือว่าเป็นรุ่นไหนก็ตาม สามารถทักหาปลายทางช่องทางไลน์ด้านล่างที่ปลายขึ้นมาให้ทางด้านนี้เลยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าตัวนี้ราคาพิเศษแค่เดือนนี้นะ 649,000 บาท ถ้าสนใจทักไลน์มาได้เลยค่ะ ขอรายละเอียดได้เลยสำหรับวันนี้ป้าขอลาไปกับคลิปนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ